เบื้องบนส่งมาให้แน่
เบื้องบนเพิ่นส่งมา
เบื้องบนส่งมาให้ นี่คือคำพูดของบอสโจที่พูดกับน้องอุ๋งอิ๋งตอนให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์หกหก แต่ก่อนหน้านั้นนะน้องอิ๋งถูกช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งสัมภาษณ์ครั้งแรกของวงเลย สัมภาษณ์โดยหน้าตาแบ้ๆบ้านๆซึ่งเป็นน้องอิ๋งซึ่งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพียงสามวัน น้องอิ๋งขึ้นวงสาวน้อยร้องเพลงครั้งแรกที่กรุงเทพเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมหกหก แล้วสัมภาษณ์แรกที่ช่องยูทูบเบอร์ ในวงสัมภาษณ์เป็นคนแรก เมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมหกหก น้องสัมภาษณ์แบบหน้าตาแบ้แบ้บ้านๆแล้วคำพูดแบบ สุดยอดประทับใจเดี๋ยวจะเล่าแล้วสุดท้ายจะเอาคลิปให้ดูนะครับจะเอาคลิปบทสัมภาษณ์นั้นให้ดูเป็นช่วงๆช่วงๆนะฮะจะได้เห็นว่าความเป็นธรรมชาติของน้องตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันเป็นอย่างไรแล้วก็คำสัมภาษณ์คำพูดของน้องหน้าตาของน้องใน ขณะถูกสัมภาษณ์นั้นเป็นอย่างไรความรู้สึกเป็นอย่างไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังก่อน ตอนน้องอิงเข้ามาอยู่ในวงได้ สามวันนะครับ ช่อง แม่ของบอสโจนะครับก็มาเรียกเดียวๆเลยคนเดียวเลยไม่มีช่องไหนถ่ายเลยนะครับ เรียกน้องอิงมาสัมภาษณ์มาพูดคุยน้องอิงก็มานั่งอยู่ที่หน้ารถบันไดรถตู้นะรถตู้ที่มีพระอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มานั่งแล้วก็ทำหน้าตาแบบบ้านบ้าน นะ คุณย่าก็สัมภาษณ์ว่าเป็นคนที่ไหน ตอบคนศรีสะเกษนะ มีพี่น้องกี่คน ก็บอกมีพี่น้องสองคน นะมีตัวน้องอิงและก็น้องชายแต่เรายังไม่เคยเห็นน้องชายสักทีเนาะก็ยังไม่เขายังไม่เปิดก็ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่คนวงในรู้หมดแล้วว่าน้องชายอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับลุงก็ยังไม่รู้นะ แล้วก็น้องก็เล่าว่า น้องอ่ะ ชอบร้องชอบรำนะคุณย่าถามว่ามาแบบ มาฝึกหัดหรือจะมาเป็นอาชีพชอบแบบไหนก็ชอบชอบมาอยู่เลยพ่อโจชวนมาอยู่ตั้งนานแล้วเอ้ยทักพ่อโจไปนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มาอยู่ แต่ไม่ได้ตอบเพราะว่าพ่อโจตอบก็อยากมาอยู่มาร้องมารำ นะไม่ได้มาแบบ ฝึกหัดอะไรแต่อยากจะมาอยู่เป็นอาชีพเลย ตอบแบบบ้านๆแบบจริงใจหน้าตาใสซื่อมากแล้วก็บอกความจริงคุณย่าถามว่า คุณพ่อคุณแม่เป็นหมอลำไหมอะไรเงี้ย น้องก็บอกแม่ไม่ได้เป็นหมอลำ <coughs> พ่อเป็นหมอลำพ่อชอบร้องชอบรำแต่ พ่อกับแม่เลิกกันตอนน้องตอนน้องอายุสองขวบ นะ แล้วก็พ่อ แม่มามีพ่อใหม่ตอนน้องอายุสิบสามปี เล่าแล้วนะ แล้วก็คุณคุณย่าคนสัมภาษณ์ก็ถามว่าเอาแล้ว เป็นไงมาอยู่แล้วอยู่ได้ไหม น้องก็ตอบอยู่ได้สบายชอบเลย แล้วมาอย่างไรน้องก็บอกมารถบัส มารถบัสเลยนั่งรถบัสมานะใครเป็นคนดูแลก็บอกว่าอยู่กับแม่แก้มแม่ติ๋มแล้วก็พ่อกันชัยเป็นคนดูแล คนสัมภาษณ์ก็บอกเออดีคนนี้ดูแลได้ดีนะจะสอนจะร้องจะรำได้ดีแล้วก็ คุณย่าสุภาพก็บอกว่า ขอให้เป็นคน เขาเรียกมืออ่อน นะนอบน้อมไหว้หมดทุกคนไหว้เห็นใครไหว้คือ น้องอิงได้รับการบ่มเพาะบ่มมาตั้งแต่เข้าวงครั้งแรกอ่ะมันเป็นอะไรที่สุดยอดอ่ะ น้องไหว้ตั้ง อาจจะในจิตใจน้องมีการไหว้มาตั้งแต่แรกแล้วอยู่แล้วก็ได้นะครับแต่มาได้แล้วได้รับการแนะนำ เพาะบ่มมาตั้งแต่นั้นก็เลย ประทับใจเรื่องนี้เรื่องแรกคือน้องไหว้ทุกคนไหว้ทุกครั้งไหว้จนอื้อหือ ใครให้ใครขอใครถ่ายรูปด้วยน้องไหว้อันนี้เป็นเรื่องจุดเด่นของน้องเลยตั้งแต่วันแรกนะครับที่เข้ามาแล้วก็บอกว่า มาร้องเพลงอะไรที่ติดมาแรง คนสัมภาษณ์ถามน้องก็บอกว่าไอ้ที่ติดมาแรงอะน้องมา ออดิชั่นหลังฮานคลิปนั้นติดหนึ่งมาแรงแต่คลิปของ cover ของพิสุสายใยยังไม่ติดมาแรง คนสัมภาษณ์ก็บอกว่าอ่าไม่นานหรอกขอให้ทำตัวดีๆแล้วเราก็จะเป็นที่ฮักที่หอมของ เอฟ ซี ชั่วโมงนี้มายืนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีสื่อโซเชียลมี เอฟ ซี เห็นอยู่แล้ว เพียงแต่ทำตัวดีๆก็จะมีคนรักคนหอม สุดยอดมาก นะ นี่แหละรายละเอียดในการสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์ครั้งที่สอง ก็เป็นอาการใส่ซื่อเหมือนกันมีแม่หน่อยมีน้องอุ๋งอิงแล้วก็มีบอสโจนะครับช่องเดิมก็ถ่ายอีกสัมภาษณ์เมื่อวันที่หกกุมภานะ ที่บอสโจพูดบอกว่า ฟ้าเบื้องบนส่งมาให้เป็นลูกบุญธรรม แล้วก็ น้องเกิดวันที่สิบสามกรกฎาคมวันพฤหัสปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีนี้ก็สิบเจ็ดปีนะหก หกเจ็ดนะ เป็นดวงสมพงษ์กับดวงวงสมพงษ์กับดวงบอสโจสมพงษ์กับดวงตัวเองสามอย่างเลยทำให้ปังดัง คำสอนต่างๆไปดูในคลิปเนาะแล้วรู้สึกประทับใจนะ พูดเยอะไม่ดีฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องและจะนำเสนอคลิปดีๆแบบนี้ให้ฟัง และมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญ บอกคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย